สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะมาเล่นเจ้าไส้กรอกน้อยวันที่สองหรือครั้งที่สอง ไปเลย วันนี้เข้าเป็นโซโล่นะครับ ว้าวนายเต้นเหรอเฮ้ยอยากได้ท่าเต้นนี้เหมือนท่าเต้นเป็ดเลย เฮ้ยเต้นด้วย นี่ระหว่างที่รอเข้าเกมนะครับ ขอเต้นนะครับนี่เต้นเหมือนแบบ เต้นเต้น เต้นเหมือนไอ้นี่เลยอะแบบลำไทยเก๊ก เฮ้ยมีมีเป็นกลุ่มด้วย ทุกคนเต้นกันหมดเลยดูสิ ดูดูดูโอ้ยอยากได้ อยากได้ท่าเต้น อ่ะเต้นด้วยเราเต้นกันทั้งหมดครับเราอย่าเราอย่าเป็นแกะดำ ฮัจจอฮัจจอฮัจจอ อย่า ฮ่าฮ่า เท่ มันสีลง เก็บของเก็บของ เราจะเดินทางไปจะ ตรงนู้น
Marking target location.
มาร์กไว้อืมตรงนั้นเลยกัน
Marking target location.
เราจะไป สำรวจ สำรวจหน้าต่างแป๊บเออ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 ไพ่ไพ่ไพ่ยิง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  บังอาจ อายะ ออกไม่ได้อายะ เอาละทุกคน เราจะต้องเดินหน้าต่อไป เฮ้ยอันยังลูกบอลลูกบอลขอขึ้นแป๊บ เหาะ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  อะไรเอ่ย ขอช้อปปิ้งของแป๊บ เหาะเหาะเหาะขอลงดีกว่าเอ้ยลงจากไหนอืมอืมลงได้แล้ว เก็บกระเป๋าพยาบาล เฮ้ยเป็ดน้อยขอใส่ห่วงยางแป๊บเฮ้ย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 โอ้ยเลยกระสุน ยิงยิงมันยิงมันอืม โตมันใหญ่แท้เฮ็ดจังไดคือโตใหญ่ เขาใส่ไอเทมหยัง เอ๊ะอีนี่เฮ็ดแนวไหนวะเฮ็ดบ่เป็นดอก เออเออเอ้ยเอ้ย ไผยิงไผยิง ไผยิง ขอ ขอออกมา ส่องทางไกลแป๊บ หันกลับไป ใส่ปะนั่นเด้โอ้โย ยิง ยิงโดนพื้นเต็มเต็ม เอาละทุกคนเราต้องไปข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวเราจะไม่ถึงจุดหมายเฮ้ยเฮ้ยเราเห็นมีคนวิ่งตามดักมามายิงมัน เอาอีกแล้วเจออีกแล้ว อีนี่อีกหมู่บ้าน ขึ้นหลายเท่ละ เอาละทุกคนเราจะไปตรงนี้ได้เราต้องข้ามแม่น้ำ เอาแล้วเราจะไปข้างหน้ากันเราจะไม่ไหวเอ้ยไหววะสั้น เราจะไม่ว่ายน้ำข้าม เราสิบลอยน้ำข้ามเด้อเราสิขึ้นอันนั้นไป เห็นสลิงเหลืองเหลืองอยู่ เอาละทุกคน เราจะต้องไปข้างหน้ากัน หืม หืม ฉันหลอนมั้งเอ้ยเอ้ยไม่หลอนไม่หลอนเอ้ยเอ้ยไปยิงไปยิง โอ้ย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 ยิงเข้าหัวโลด อ่าทุกคนเราถึงจุดหมายแล้ว เราต้องขึ้น โอ้ยเป็ดใหญ่ตรงนู้นก็มีอ่ะเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนนี่นี่ หมดแล้วอย่างเท่ อุ้ยวงกันน้ำดากอยู่ อย่าเด้อดากคอยดากคอย อ่าเราเจอจุดที่สองเอาละเราต้องหนีโอ้โหวงไปถึงนู่นละเออเออเออ โซนบีบดากแล้ว เราต้องฝ่าออกจากโซนนี้ โหสลิงเออดีนะมีสลิงโอ้ยเกือบตกโอ้ยใจแป้วดีที่มีสลิงเพราะว่าอันที่เล่น pubg นี่ว่ายน้ำโดนยิงตายกลางน้ำเลย <laughs> แต่ก็สนุกดีนะสนุกมันก็คนละแบบนะเฮ้ย ยึงยึง ไปแล้วจ้ามีกี่เส้นเนี่ย <laughs> เราจะไปเรื่อยๆจนกว่าจะพ้นสุด เอาแล้วจ้า ขึ้นมาแล้วจ้า เอ๊ะ แมงคนไหวน้ำอยู่บ่เจ้าคือบ่ขึ้นสลิงคือคอย โอ้ยหิวน้ำพักกินน้ำแป๊บน้ำเป๊ปซี่เอ้ยน้ำอัดลม เข้าบ้านแป๊บฮ้อนแดด ขอพักแป๊บ ขอขึ้นบนบ้านแป๊บแต่เก็บของก่อน ขึ้นบนบ้านแป๊บ
Marking target location.
มันเอ้ย อายา ทุกคนได้ยินเสียงฮอไหม มันน่าจะ เอ้ยมันลงบ้านเรา มันลงบ้านเราเฮ้ยทำไงดีทำไงดีอ๋อดัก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 ลงดักลงบันไดดักลงเฮ้ยมาแล้วก็ยิงโอ้ยตายเลยแตกตุยแตกตุย เอาละ เราจะ ลงจากบนบ้านกัน
Marking target location.
หืม หืมมีคนเข้าบ้านโอ้ยโอ้ยเอาไปดักอะไรตรงนี้โอ้โอ้ตายตายอือถูกฝาทุกลูก ถูกฝาผนังทุกลูก โอ้ยคนคือมาเข้าเฮือนนี่แท้ เอาละเราต้องออกจากเฮือนเอ้ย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 พายิงดักออกมาแล้วยิงรถเนาะ นั่นยิงหัวแตกตุยแน่ แตกตุยเก็บยามันเลย ใช่ เอาละเราจะถึงข้างหน้าแล้วเราขอพักจอบเบิงก่อน ซ้ายขวาหน้าหลังเอ้ยวางเราต้องออกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังยังยังไผยิงโดดมาอย่างสี่ยิงรอดครับโอ้หัวแตกตุยเป็นไงล่ะ ปิดบ้านครับมารยาทในการเข้าบ้านต้องปิดบ้าน เอาเอาเอาไผยิงแล้วอู้อู้ หัวแตกตุย นะ ไหนขอสังเกตเบิ้งสำรวจแป๊บมีอีกบ่ เฮ้ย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  เฮ้ยวงบีบด่าอีกแล้วเก็บกระป๋องน้ำแป๊บ
Marking target location.
ไปเด้อ เฮ้ย ทุกคนทำไมมันน่ารักดุกดิกดุกดิกจังเลยอะ มี airdrop แล้วไม่กล้าไป เอาละเราวิ่งลอดผ่านขอหลบขอหลบ หลบพุ่งหญ้าแบบเนียนเนียนเนียนไหมไม่เลย มโน เอาละ เอาเออเออเออไผ่ยิงไผ่ยิงอุซาลีอุซาลีโอ้โหมันกับเฮาก็บ่เห็นกันแล้วเออเออเออยิง ยิง เอาละเราจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้กันเรามาตั้งหลักตรงนี้แป๊บ
Marking target location.
เฮ้ยทุกคนเหมือนได้ยินอะไรไหม ได้ยินเสียงเดินไหม ได้ยินเสียงเดินนั่นไง นั่นไง ยิงดักมันยิงยิงโอ้ตายบดถึกบดถึกโอ้ยหลบหลบ โอ้ยได้แล้วเย้ ชนะ เยอะเยอะดิ่งเยอะเยอะดิ่งเยอะเยอะดิ่งเยอะยิงเยอะยิงเยอะว้าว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  เฮ้ บายบายจ้า